บ่เห็ด เห็ดเพิง อยากได้ได้เห็ดเพิงเด้อ แกงแซ่บ สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาเข้าป่าเด้อค่ะเด้อเข้าป่าวันนี้ก็มา เซอร์ไพรส์ค่ะเจอน้องทยานำ โอเคจ้าเดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันเลยจ้ะ พี่น้องจ้าเจอเห็ดแล้วจ้ะนี่นี่นี่ตรงพูนเห็นแต่สิหลายค่ะเดี๋ยวเรา ไปเก็บตรงนั้น นี่จ้าเห็ด อุ้ยขาเพิ่นกวงกวงเนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งตรงนี้พาเบิ่งตรงนี้ ตรงนี้จ้ะข้างล่าง เบิ่งค่ะข้างล่างเป็นพืชเลยค่ะ เห็นไว้เมื่อนั้นบ่เก็บเด้พี่น้อง เมื่อนั้นเห็นแล้วแต่ว่าบ่ลงมาเก็บอ่ะเออ นี่ค่ะเก็บเลยเนาะ สำหรับกะจิตามเคยเด้อค่ะเอาเป็นเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้านจ้ะ งามๆ แต่นี่ก็บ่ได้ให้เบิ่งในกระตาเด้อค่ะเพราะว่า สำหรับสะพายเอาเนาะ สะพายกระเป๋ากระตาเอา เก็บแล้วก็โยนใส่เลยจ้ะ ปีที่แล้วน้องทายามาเก็บอยู่ตรงนี้ ปีนี้สาวลำมาเก็บก่อนจ้ะ เบิ่งค่ะ เอาเบิดก่อนเด้อ จำได้ว่าคุ้มทรัพย์ตัวนี่ เออ โอ้ย <laughs> โอ้ยเอ้ยย่างทางพูน เออข้างนั้นก็มีคุณข้างเทิงข้างเทิงก็มี เห็นบ่ แต่ปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้วนะเนี่ย <laughs> เต้นเต้นคือเก่า จริงแต่หลังฝนตกดอกมันจะสวยมากเลย <laughs> โอ้ยใหญ่มาแบบฟุกๆเลยนะใหญ่กับบลูเทื่อแหลก อืม <laughs> ใหญ่เอาไปตากไว้ตากแล้วเอามาซุปแซ่บๆเด้อ นี่ค่ะพี่น้องเก็บกัน ให้เบิ่งจ้ะ นี่ ไปโตจ้า ฮะ ดีนะเนี่ยที่มาเจอน้องทยา แห่งแต่ยานอยู่ <laughs> มื้อนั้นแฟนพามามื้อนี้มาผู้เดียว โชคดีมาเจอน้องทยามีหมูย่างต่อ เอา อืม อืม เพิ่นเป็นหนอนนะพี่น้อง นี่ เพิ่นเป็นหนอนแล้วจะเห็นหัวเป็นหูเนี่ย เนี่ย อันนี้ มีพี่เพิ่นอยากมาเก็บน้ำสาวล้ำก็ต้องขอโทษเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะจ๊ะ สาวล้ำก็เลยบ่สะดวกที่จะแบบ อ่า พบเจอคนเนาะ แต่ว่าต้นไม้ที่พี่เพิ่นอยากได้สาวล้ำก็อู้กบกระโดด สาวล้ำก็อัน อันนี้ใส่กระถางไว้อยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ เตรียมใส่กระถางไว้ให้เพิ่นอยู่ ผักใบบัวบกจะกินกับบ่ทันดอกพี่น้องอ้วย กินกับบ่เบิดดอกเพราะว่าเพิ่นหลายแห้ง เพิ่นออกเร็วหักคักใบบัวบกนั่นนะ จ้ะ น้องทยาอยู่ฟังพุ่นพี่น้องนางเงียบมิสลีพุ่นนะ เบิ่งค่ะ
เขาสิเอาอันพวกเห็ดเขาไปกิน นี่มันหล่มโอ้ไม่อันนี้มันหล่ม
อ่า
หนูบอกแฟนหนูเลยว่าห้ามตัดเที่ยวนะ
โอ้ โอ้ยเอื่อยเมื่อยหลายกล่องกันอาญะเลยตอนนี้
หนูสิเอาอ่า
ไม่ ดอกน้อยๆเป็นแถวเลย
เด่น
เบิ่งค่ะพี่น้องจ้ะ เก็บเพชรแข่งกันกับน้องทยาเด้อมื้อนี้ ไผสิได้หลายกว่ากันเนาะ <laughs> โอ้ยดอกพุ่นข้างเทิงเอาอันนี้กัน ว้าว สำหรับบ่ได้หวงดอกเด้อค่ะเห็ดเพราะว่า กินบ่ทันจ้ะแต่ว่า เวลาอัน ฮะ โอ้ ฮัลโหล <laughs> อุ้ย โอ้ย เป็นหนอน อุ้ย ดอกน้อยๆข้างล่างนี่ นี่จังสีงาม ขนาดอยู่บ้านคนละทีแล้วพี่น้อง พอๆกัน คนมาเค็ดเนาะ ไปใส่กันพอกัน อืม ข้างเทิง โอเค เธอเอาข้างล่างนี่อีกดอกนึงอยู่นี่ โอ้ ดอกอะไรไม่รู้ เห็ดหาดป่ะ พี่เอาข้างเทิง
พี่เย็นกับตา
<laughs> เอาข้างเทิง
กับตาปีนี้พี่เย็นไง <laughs> พี่เย็นกับตาไง
<laughs> พี่น้อยให้เว้ย พี่น้อยบอกว่า พี่ เอาข้างล่างกันเนาะ นั่นน่ะ
โอ้ยโน่
อัน
พี่บอกว่า
พี่น้อยบอกว่ามีแต่อัน เขาคอมเมนต์ว่ากระตาสาวบุรีรัมย์หน่อย พี่ พี่น้อยก็เลยซื้อกระตาใหญ่มาให้
เหรอ หนูเห็นนั่นพี่เก็บหนูว่าฮะปีนี้คือกระต่ายใหญ่แท้เนาะ
<laughs>
หนูยังอดความเห็น ปีที่แล้ว กระตายพี่เย็นแบบว่า
กระตาอันเก่า แต่ก็ยังใส่อยู่ด้วยอันเก่าก็ได้เออ
โอ้ยอะ พี่ซื้อว่าแต่ใส่
อันนี้เหรอ
โน่อันอันหน่อยนะ
อันหน่อย อ่า จักจำไม่ได้โดนแล้ว
คือหาได้ใส่หน่อยเนี่ย
<laughs> อุ้ย ไปไอเออเขาเขาเรียกร้านอะไรนะ ไอร้านไอ ของถูกไหม ของมือสองไหม
กูดวิวบ่
เออ กูดวิวน่ะ มันมีตะกร้าเต็มอยู่
อัน
บางอันมันก็น่าฮักฮัก
หนูก็ไปซื้อแต่กูดวิวกับตาหนูไม่จะกูดวิวฝรั่งเขาเอาไว้อย่างนั้น
เอาเซฮายเนี่ย เพื่อนๆอาจจะคิดฮอดไลน์ละ
คลายคืน
เอฟ ซี คิดฮอด
อ่ะ เสียหายมีแต่คนคือฮอผีเย็น
ไฮ พบโควิดกันเนาะ เอ้ย
โควิดนี่อยู่
ดอกน้อยๆสิแห้งแสบเด้อ
โควิดนี่อยู่ยากแฮง
ดอกอ่อนๆ โอ้ย
ตอนนี้ให้แต่ประท้วงคนดำเลย
โอ้ย อันเสียบอ ซื้ออาหารก็ยังต้องสั่งเอาเนาะ เออ เนี่ย
ว้าย ฟังได้ ซื้อกันตลอดว่ามี
ถ้ามันเพ้อกันมันต้องเป็นจังซี่ เดี๋ยวมันสิบ่แม่น เออ ไปกัน ไปคนละทางแล้ว เมื่อวานนี่เอื้อยเห็นเขาเก็บอันนั้นน้องทยา เอ่อ สาวลูกเอ้ยสะใภ้เกาหลีเขาเก็บบอกเอ้ยพอกสลัดนั่นแหม พอกสลัดตัวหูจักบ่ ผักพอกสลัด แต่ว่า เออ แต่ว่าอยู่นี่หลาย เอื้อยก็เคยเห็นเขาว่ามันกินได้ แต่ว่าเอื้อยบ่เสี่ยง เอื้อยกินบ่เป็น เขาบอกมันอันตรายถ้าเรากินบ่ถูกวิธีนะ เนี่ยค่ะเห็ด ย่างเสี่ยงมาเดี๋ยวนี้มาพ้อเห็ดอยู่เพียเพราะว่าตรงที่สับลำขึ้นมาเก็บข้างล่างรอบที่แล้วค่ะ เก็บอยู่ทั้งพูน ปนี้เนี่ยมาเห็นดอกน้อยๆนะคะพี่น้อง เลยมาเบิ่งเห็นอีเดะ ตรงนี้ก็จะหลายเห็ดนะ ไม่ต้องแย่งกันเลยค่ะ ต้องบ่ต้องแย่งกันกับน้องทยา เก็บมุมไปมุมมันนี่ โอ้ พี่น้องลืมถ่าย <laughs> สาวลำบอกมันขึ้นไปข้างเทิงเลยค่ะ แต่ลืมถ่ายจ้ะ โอ้ จะแม่นเก็บเห็ดจนหมด ลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะโอ้ย อุ้ยตกตกตก โอ้ยในหุ่น ตกหน่อย ดอกหน่อยงามเลยพี่น้องเอาก่อน เน่าก็ไปละไปปาดเอาค่ะ แล้วก็ไปตากแดดไว้ มันก็จะแสบคือเก่า เนาะพี่น้องเนาะอู้เบิ่งในหูน เอานี่ก่อน เห็นบ่ <laughs> บ่เห็น อุ้ยตาตาก็สิลงพี่น้อง ตาตาก็สิตกบา โอ้ยบานจน บางดอกก็บานจนเฒ่าเหรอ โอ้ย พี่น้อง บางดอกก็ยังน้อยๆอยู่จ้ะ เราก็เอาเลือกเอากัน โอ้ นี่นี่นี่ ดอกสวยๆน้อยๆก็ไว้ ต้นกึ่ง โอ้ขาขา ขากรอบ สักหน่อยงามงาม เอาไว้ก่อน น้องทายาทมาหอดพุ่นละ พี่น้องย่างมาเจอของดีค่ะ เห็ดเพิงค่ะพี่น้องจ้า ดูด้วยเห็ดเพิงอีหยังนี่ ปัดโทปัดโท ตกยังไงเลยจ้ะ ตรงนี้ นี่จ้ะ ว้าย เพิ่งดีตัวนี้พี่น้องว้ายนี่ ไม่ดอกเดียวเหรอ ทำไมไม่มีเพื่อนล่ะ หลายบ่ตรงนั้น บ่บ่ บางอย่างเก็บนั่นแหละ นั่น มันมันแห้งไงช่วงก่อนหน้านี้มันแห้งฝนบ่ตก มันก็เลยสิขึ้นช้า โอ้ยตรงนี้พี่น้อง ถ่ายแบบยาวๆให้พี่น้องฟินๆไปนำกันเลยค่ะเด้อ เนี่ยค่ะแบบนี้เลย โอเคเห็นบ่จ้ะ หมุนปลาได้นี่ <laughs> อุ้ย เดี๋ยวขอโอ้ยอุ้ยแน่ตายแล้ว <laughs> น้อง ติเตะกองอยู่ เตะกองปิ่น ดอกกำลังน่ากิน จะเต็มกระตาแล้วพี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะ ถ้าเต็มกระตาเนี่ย ต้องไปนั่งเฮ็ดความสะอาดแต่พี่น้อง เก็บไปได้หลายก็ พุ่นละมองเวลาไปเฮ็ดความสะอาดพุ่นละค่ะเมื่อย ลูกกวางพี่น้อง ลูกกวางเล่นโอ้ย ตื่นเพิ่นตื่นตก sorry ลูก จะหักมากเลย โอ้ย ตัวถาด ลูกถาดเต็มเลยค่ะ เอาว่ามันไปหอดใส่แล้ว <laughs> ยังอยู่บังเกาอยู่ นั่นค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยาวแล้วสำหรับสีเอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสำหรับสีต่อคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ค่ะ จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ นี่ค่ะเห็ดที่ได้ โอเคบ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ น้องทยา